ทำไมต้องทำประกันเด็ก MSIG นั่นแหละครับผมนะก็เพราะว่านะเบี้ยถูกที่สุดทุกท่านครับผมนะหลายๆท่านเนี่ยมีประสบการณ์นะครับไปดูประกันเนาะทุกท่านอยากซื้อประกันให้ลูกแล้วตอนนี้จะเปิดเทอมนะหรือว่านะผมนะเพิ่งจะแรกคลอดมาทุกท่านครับนะอยากจะทำแล้วแต่ไปเจอนะครับผมหรือไปดูแบบประกันทุกท่านครับ 60,000 70,000 80,000 แสนขึ้นไปทุกท่านครับผมเนาะทำไหวไหมนะอาจจะไหวแต่ก็ต้องคิดหนักมากเพราะอะไรครับมันเดี๋ยวนี้ค่าเบี้ยเด็กเนี่ยทุกท่านครับมันกินเงินเดือนผู้ปกครองเนี่ยไปประมาณสัก3เดือนเลยนะสมัยก่อนนี่คือครับแบ่งเงินมาเงินเดือนเนี่ยทุกท่านครับแบ่งส่วนหนึ่งมาซื้อประกันได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะผมประกันเนี่ยกินเงินเดือนพ่อแม่เนี่ยไป 2-3 เดือนเลยทุกท่านครับเพราะฉะนั้นแล้วครับ MSIG มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ณปัจจุบันนี้ราคานะผม 1-5 คน 19,190 บาทเท่านั้นเองนะแล้วทุกท่านก็มันผ่อนได้ด้วยเนาะ MSIG นี่ผ่อนได้มันก็เลยทำให้นะ MSIG เนี่ยเป็นประกันเด็กที่ขายดีมากๆทุกท่านครับถ้างบน้อยนะผมเนาะหรือว่ามีงบประมาณจำกัดนะทุกท่านครับผมเนาะ MSIG เนี่ยคือคำตอบเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ดูประวัติย้อนหลังอันนี้ก็เป็น benefit เพิ่มเติมนะถ้าไปทำที่อื่นนะแพงแล้วก็ดูประวัติย้อนหลังแล้วก็มีเว้นความคุ้มครองอีกแต่ MSIG นะครับผมนะถูกไม่ดูประวัติย้อนหลังนะครับผมนะเคยป่วย RSV มาก็ทำได้แล้วก็ถ้าพ้นระยะรอคอยก็เคลม RSV ได้นะครับ MSIG เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมเนาะแล้วก็อะไรนะฮะ ผ่อนได้ด้วยนะครับผม